ใคร อย่างคนที่เฝ้ารอเฝ้ารอคอยทั้งวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาไกล เป็นลมโจ๊ะที่อยู่ใน TikTok Channel ชื่อว่าแมวเศษเม็ดนะฮะ เรามาวันนี้เราจัดลมให้ก่อนเลย เดี๋ยวหลายคนจะรอและอยากจะทวงอยู่นะมาอยู่ที่นี่นาน อยากฟังก่อน <laughs> จัดไปให้ก่อนนะ แต่ว่าจอนกับโยไม่ได้มาวันนี้วันเดียวนะ พรุ่งนี้ก็มาเรามาที่
สวัสดีครับ
premwaterpark สองวันเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เพื่อนๆคนไหนมิตรภาพท่านไหนวันนี้มาแล้วพรุ่งนี้อยากจะมาสิงที่นี่อีก
ได้นะ
ได้เลย
สบายสบายเลย
นะคะพรุ่งนี้ขนขบวนมาอาเกณฑ์เด็กข้างบ้าน
โอ
คนซอ้ยข้างๆ
แม่
นัดเพื่อนมานั่งชิลกันตอนเย็นเจอกันแบบนี้เวลาเดิมที่
คุ้มเลย ครับผม
premwaterpark เนี่ยเราจัดลงไปให้ก่อน แต่ว่าจังหวะโจ๊ะๆอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะเพลงลมนะ เราสามารถเอาทุกๆเพลงที่เราอยากให้มันเป็นเพลงเศร้าแต่กลายเป็นเพลงไม่เศร้าได้
ได้ด้วยเหรอ
ได้อยู่นะแต่เดี๋ยวเราค่อยไปโจ๊ะกันต่อ มี request มาด้วยนะคะวันนี้เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศความเป็นสวนน้ำมันก็ต้องมีอะไรที่แบบว่า
ครับผม
พูดไปแล้วมันใช่เลยเป็นสิ่งที่อยู่กับน้ำเงือกคลอง
อ๋อ โอ้โห
นะเดี๋ยวเราค่อย